ว้าว Welcome to Hartlepool Christmas Lights Switch On 2024 เป็นงานเปิดไฟคริสต์มาสเพื่อเฉลิมฉลอง เพื่อเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาส ใน Hartlepool จะจัดขึ้นทุกปี ในวันศุกร์ปลายเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือนธันวาคมนะคะ ที่ Church Square ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงตึกที่มีแสงสีค่ะ ตึกนี้เขาจะเรียกว่าตึก Art Gallery นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆงานกันค่ะ คนเยอะมาก
That's absolutely brilliant. Thank you so much. By the way, if you didn't know, my name's Shaq. I'm the host of BBC Introducing North East, where we support loads of emerging artists that are from here in Hartlepool as well. Like, I don't know if anyone's heard of Michael Gallagher before in the crowd there. Well, he's a very good Hartlepool artist that you need to go and get to know, and there's so many more. So we're just a few minutes away from the lights. We're going to put the music back up just to get you warmed up, and I'll be back in just a second. Thank you so much, Hartlepool.
ตอนงานเปิดไฟคริสต์มาสเพียนไม่ได้อยู่จนจบนะคะ ในช่วงที่เขาเคาน์ดาวน์เพื่อเปิดไฟคริสต์มาสนะคะ เพราะต้องรีบมาทำงาน พอหลังเลิกงานน้องๆก็เลยพาขับรถดูไฟค่ะ ก่อนหน้านี้จะสังเกตได้ว่ายังมืดๆอยู่เลย เพราะเขายังไม่เปิดไฟกัน พอจัดงานเสร็จเขาก็เปิดไฟเต็มเลยค่ะ ถือว่าเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองเต็มตัวแล้ว เพื่อนๆมีเมนูในดวงใจในวันคริสต์มาสหรือยังเอ่ย สำหรับเพียนจะคิดในโค้งสุดท้ายค่ะ ตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าอยากกินอะไร ไอ้ที่อยากกินก็ทำมาหมดแล้วค่ะ <laughs> แต่ละบ้านเขาเปิดไฟคริสต์มาสกันหมดแล้ว เหลือแต่บ้านเพียนนี่แหละค่ะ ขอเวลาอีกนิดนึง ดูบ้านหลังนี้สิคะจัดเต็มมากเลย ส่วนของเพียนก็แค่เบาๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ